หลังจากที่ผมได้ลงคลิปอ้างอิงจากบทสัมภาษณ์ของพลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจ ประธานปปช.ก็มีคอมเมนต์และคำถามเข้ามามากมาย บางท่านเข้าใจจุดประสงค์และความหมายผิด คิดว่าคลิปนั้นเป็นการดูหมิ่นศาลเหมือนบอกว่าศาลโง่เลยโดนหลอก ซึ่งอันที่จริงแล้วไม่ใช่เลย ในทางตรงกันข้าม คลิปนั้นพยายามที่จะชี้ให้เห็นถึงความรอบคอบของศาลที่ลงบันทึกเป็นหลักฐานคำให้การของเจ้าหน้าที่ก่อนที่จะออกหมายจับบิ๊กโจ๊กตามสำนวนและข้อมูลที่ศาลได้รับจากตำรวจนครบาล ฉะนั้นไม่มีผู้ใดมีพฤติกรรมที่จะหักดุลพินิจของศาลจะมีก็แต่ผู้ที่ดูหมิ่นศาลด้วยการให้ความเท็จ และจากการที่ผมได้อ่านและตอบคอมเมนต์เกือบทั้งหมดดูเหมือนว่ายังจะมีอีกหลายท่านที่ฟังท่านวัชรพลแล้วยังไม่เข้าใจว่าอะไรคือองค์ประกอบสำคัญที่จะทำให้การดำเนินคดีเป็นอำนาจของปปช.หรือตำรวจนครบาล ดังนั้นผมจะขออนุญาตอธิบายตามความเข้าใจของผมเผื่อจะช่วยทำให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับจากเหตุการณ์ตำรวจแจ้ง2ข้อหาบิ๊กโจ๊กและลูกน้องเอาผิดม.157 เป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบกับม.149 เป็นเจ้าพนักงานเรียกรับผลประโยชน์โดยมิชอบ การปฏิบัติหน้าที่ราชการเจ้าพนักงานย่อมไม่มีสิทธิ์รับเงินค่าใช้จ่ายใดๆจากผู้ประกอบการไม่ว่าการนั้นจะชอบหรือไม่ชอบด้วยหน้าที่ซึ่งในกรณีของบิ๊กโจ๊กได้ถูกกล่าวหาว่ามีความผิดฐานสมคบกันกระทำความผิดฐานฟอกเงินและเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันฟอกเงิน ซึ่งเป็นรายได้ที่ได้จากเว็บพนันออนไลน์ BNK Master การปล่อยให้เว็บพนันออนไลน์ดำเนินธุรกิจต่อไปถือว่าเป็นการกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ของตำรวจชั้นผู้ใหญ่จึงตกเป็นอำนาจของปปช.ตามกฎหมายในการสอบสวนและดำเนินคดี แต่สมมุตินะครับ ถ้าตำรวจชั้นผู้ใหญ่ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่รัฐตกอับ หมดเนื้อหมดตัวไปกับการเล่นพนันออนไลน์เลยต้องขับ Grab เป็นอาชีพเสริมหลังเลิกงานแต่แทนที่จะขนผู้โดยสารดันไปขนยาเพราะได้ค่าตอบแทนสูงกว่ามหาศาลซึ่งในกรณีนี้ไม่เกี่ยวกับอำนาจหน้าที่หรือการใช้อำนาจหน้าที่ในการเป็นตำรวจเพื่อให้ได้ประโยชน์หรือค่าตอบแทนในการขนยาแต่เมื่อโดนจับการสอบสวนดำเนินคดีก็จะเป็นอำนาจหน้าที่ของตำรวจเพราะไม่ใช่การกระทำผิดในตำแหน่งทีนี้ย้อนกลับไปในกรณีของบิ๊กโจ๊กผมมั่นใจว่าศาลรู้จักบิ๊กโจ๊กดีครับแต่ที่ศาลไม่รู้และได้ถามเจ้าหน้าที่คือข้อเท็จจริงที่ว่าหมายจับเนี้ยเกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่รัฐหรือผิดต่อตำแหน่งหน้าที่หรือไม่เจ้าหน้าที่ก็ยืนยันว่าไม่เกี่ยวถ้าบอกว่าไม่เกี่ยวก็สรุปได้ว่าไม่ใช่การกระทำผิดต่อตำแหน่งหน้าที่เพื่อให้ได้มาซึ่งรายได้ที่จะนำไปฟอกเงินและเมื่อเป็นเช่นนั้นศาลจึงออกหมายจับบิ๊กโจ๊กตามอำนาจและหน้าที่ เหมือนกับตำรวจขับ Grab ที่ผมยกตัวอย่าง แต่ในความเป็นจริงบิ๊กโจ๊กถูกกล่าวหาว่ามีความผิดฐานฟอกเงิน ซึ่งเป็นผลประโยชน์จากเว็บพนันออนไลน์ BNK Master ซึ่งเป็นการกระทำที่ผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ของตำรวจชั้นผู้ใหญ่อย่างปฏิเสธไม่ได้เลยครับ เพราะฉะนั้นในกรณีนี้อำนาจในการสืบสวนดำเนินคดีจึงต้องเป็นของปปช.ครับ